การออกแบบบ้านสมัยนี้ครับทุกคนถ้าเกิดว่าแข่งกันที่ความสวยอย่างเดียวเนี่ยน่าจะไม่พอแล้วนะครับแต่ว่าฟังก์ชันและก็ดีไซน์ด้านในเนี่ยจะต้องมีคอนเซปต์ที่แน่นด้วยนะครับอย่างเช่นหลังนี้ครับทุกคนคอนเซปต์ของเขาคือ sharing space นะครับจะเห็นได้ว่าพื้นที่ต่างๆในบ้านเนี่ยเชื่อมต่อกันได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับทุกคนนี่คือโครงการ The City จรัญ ปิ่นเกล้าจาก AP ครับที่มาพร้อมกับบ้านแปลนใหม่ด้วยนะครับทุกคนฟังก์ชันด้านในจะเป็นอย่างไรนะครับคำว่า sharing space จะออกแบบมาได้น่าสนใจแค่ไหนนะครับทุกคนติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ พื้นที่ส่วนแรกครับทุกคนไปขออนุญาตพาทุกคนมาดูบริเวณห้องนอนผู้สูงอายุก่อนเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นประตูทางเข้าบ้านที่มาจากบริเวณพื้นที่จอดรถเนาะก็จะเป็นประตูไม้สักขนาดใหญ่เลยครับมาพร้อมกับ digital lock ด้วยนะครับทุกคนก็ขนาดบานค่อนข้างใหญ่เปิดได้นะครับจะเปิดแค่ครึ่งเดียวก็ได้หรือว่าเปิดทั้งหมดเลยให้เป็นบานใหญ่เลยก็ได้ครับข้อดีคือขนของเข้าออกสะดวกนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข็นนะครับรถเข็นของผู้สูงอายุเนี่ยเข้าบ้านได้อย่างดีเลยด้วยนะครับแล้วก็พอเราเข็นเข้ามาปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวานะครับทุกคนเข้าสู่บริเวณห้องนอนตรงนี้เลยอันนี้มัน sharing space ยังไงเดี๋ยวไปขออธิบายไปทีละส่วนนะครับทุกคนประตูห้องนอนของผู้สูงอายุเนี่ยในบ้านตัวอย่างครับเขาจะกั้นด้วยประตูที่เป็นบานเลื่อนแบบนี้ครับทุกคนถ้าเกิดว่าเราเข้าไปนั่งบริเวณปลายเตียงเนี่ยแล้วหันหน้าออกมาด้านนอกเนี่ยมุมมองตรงนี้ครับทุกคนจะเห็นถึงบริเวณพื้นที่ส่วนต่างๆในชั้นหนึ่งของบ้านเกือบทั้งหมดเลยนั่นแปลว่าผู้สูงอายุที่อยู่ในห้องนี้นะครับในบริเวณแปลนนี้เนี่ยจะมองเห็นกิจกรรมของลูกหลานนะครับที่เกิดขึ้นบริเวณโถง living และก็ dining ด้านนอกด้วยครับถือเป็นการเชื่อมต่อ space ตรงนี้ค่อนข้างดีเลยด้วยนะ ซึ่งมุมมองจากห้องผู้สูงอายุเมื่อสักครู่ครับทุกคนจะมาออกมาเห็น sharing space ขนาดใหญ่ตรงนี้เลยซึ่งเบนเนี่ยรู้สึกว่าเขาออกแบบพื้นที่ตรงนี้นะครับได้อย่างชาญฉลาดมากในแง่ของฟังก์ชันการใช้งานนะเป็นยังไงเดี๋ยวเบนอธิบายให้เห็นภาพไปดูครับคือบริเวณซ้ายมือของเบนเนี่ยเป็นห้องครัวไทยขนาดใหญ่เลยเป็นครัวทำอาหารจริงจังเนาะสมมุติว่าเราอยู่บ้านกันหลายคนจะแบบว่ามีดินเนอร์กันวันนี้อาหารจะถูกทำในครัวนี้ถูกไหมครับและยกออกมา เพื่อพักที่ island บริเวณตรงนี้เสร็จแล้วพอจะรับทานปุ๊บก็ยกอาหารตรงนี้เดินมานิดเดียว ก็จะถึงกับโต๊ะทานข้าวเลยก็ enjoy dinner กันไปครับทุกคนเมื่อทานเสร็จอิ่มอยากจะนั่งพักผ่อนก็เดินต่อไป ก็จะมาเจอกับโซนที่เป็นเหมือนกับ living zone ตรงนี้ครับทุกคนก็เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อกันทางด้านการใช้งานได้อย่างดีด้วย รวมถึงพื้นที่บริเวณตรงนี้ทั้งหมดนะครับทั้งความกว้างของบ้านตรงนี้เนี่ยมีกระจกหน้าต่างที่ยาวตลอดความกว้างเลย มันทำให้พื้นที่ข้างในเนี่ย sharing space กับสวนด้านนอกได้ด้วย คือก็เป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อกันเนาะได้ความโปร่งนะครับได้ความเขียวได้ความสดชื่นด้วย แต่ยังไม่หมด พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ครับทุกคนสามารถที่จะเลี้ยวมาเชื่อมต่อบริเวณทางออกสวนตรงนี้ได้ด้วยนะครับทุกคนรวมถึงสามารถเชื่อมต่อไปถึงบริเวณ welcome zone ที่เป็น double volume ด้านหน้าด้วยครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้ครับทุกคนมันก็คือ welcome zone เนาะหรือว่าโซนพักผ่อนรับแขกนั่นแหละ ตรงนี้เนี่ยทางโครงการทำเป็น double volume เชื่อมต่อ sharing space กับบริเวณชั้น 2 ด้วยนะครับโถงตรงนี้เนี่ยความสูง 6 เมตรเลยครับทุกคน แล้วก็มีกระจกที่ติดขึ้นไปถึงเพดานด้านบนเลยด้วยนะครับก็ถือว่าเป็น space ที่ค่อนข้างดี แล้วก็มีความ grand มากเลยครับ ต่อมาครับทุกคนเราขึ้นมาดูบริเวณชั้น 2 กันครับ ชั้น2เนี่ยมีไฮไลท์ที่เบนอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้เนี่ย2จุดด้วยกันนะครับ จุดแรกคือบริเวณตรงนี้ครับทุกคน sharing space ชั้น 2 กับชั้น 1 ด้านล่างที่เป็นระเบียงตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นในแปลนบ้านจริงเนี่ยตรงนี้จะเป็นห้องพระครับทุกคน แต่ว่าในบ้านตัวอย่างในไอเดียค่อนข้างดีครับคือเขาทุบผนังที่เป็นผนังทึบบริเวณด้านขวามือของเบนนี่ออกทั้งหมดเลยนะครับทำให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกันได้นะครับ ก็ทำเป็นตู้หนังสือเป็นมุมนั่งทำงานนั่งพักผ่อนนะครับที่จะมองเห็นว่าใครเข้าออกบ้านบ้างนะครับ ก็เป็นมุมที่รู้สึกว่าสบายดีและก็โล่งดีด้วยครับ ส่วนไฮไลท์ที่ 2 คือเรื่องของห้องนอนครับทุกคน ชั้นนี้มีห้องนอนทั้งหมด 4 ห้องครับ แต่ว่า Master Bedroom ที่นี่สุดจริง เดี๋ยวพาไปดูครับทุกคน และนี่คือ Master Bedroom ครับทุกคนก็คือเป็นห้องนอนพร้อมกับระเบียง แต่มันไม่ได้หมดแค่นี้ครับทุกคนอาจจะตามเบนมา ตรงนี้ก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของ Master Bedroom อยู่ครับทุกคน ซ้ายมือของเบนเป็นห้องนั่งเล่นที่มีแบบวางโซฟาได้ยิ่งใหญ่ โซฟาตัว L ได้ขนาดใหญ่เลย ขวามือทำโต๊ะทำงานได้นะครับทุกคน ขยับไปเป็นเหมือนกับวิวตู้ได้ สุดทางเดินก็จะเป็นตัว walk-in closet และด้านในมีห้องน้ำขนาดใหญ่ที่แบ่งโซนเปียกโซนแห้งแล้วก็มีbathtub ตรงกลางด้วย นี่คือความอลังการของ Master Bedroom ในบ้าน type นี้ของโครงการ The City จรัญ ปิ่นเกล้าครับทุกคน แต่ไฮไลท์ของชั้นนี้ยังไม่หมด เป็นแอบเห็นว่าในแปลนเนี่ยเขาเขียนว่าบ้านหลังนี้มี 2 ชั้นใช่ไหมครับ แต่ว่าชั้น 2 เนี่ยยังมีบันไดต่อขึ้นไปอีก เขาจะเชื่อมไปห้องไหนเดี๋ยวเป็นพาไปดูครับ เมื่อเดินขึ้นบันไดที่ต่อชั้น 2 ขึ้นมาครับทุกคนไม่ขออนุญาตเรียกพื้นที่ตรงนี้ว่าห้องใต้หลังคาก็แล้วกัน เขาออกแบบมานะครับเป็นเหมือนกับกิมมิคของบ้านหลังนี้แหละค่อนข้างน่ารักทีเดียวครับทุกคน ห้องตรงนี้เนี่ยในบ้านตัวอย่างทำเป็นเหมือนกับห้องดูหนังนะครับแต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยเบนคิดว่าห้องนี้เนี่ยสามารถ sharing space ได้มากขึ้นอีกครับโดยการทำเป็นห้องนอนก็ได้ หรือว่าทำเป็นห้องอเนกประสงค์ทำเป็นห้องพระก็ได้ครับทุกคนแต่อันนี้ดอกจันไว้ครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครทำห้องนี้เป็นห้องนอนนะครับต้องปรับแปลงชั้น 2 ให้มีห้องน้ำส่วนกลางเพิ่มเข้ามานะ เพราะว่าชั้น2เนี่ยห้องน้ำเขาจะอยู่ในห้องนอนทั้งหมดเลยครับก็ถือเป็น space อีกที่หนึ่งในบ้านหลังนี้นะครับที่เป็นมองว่าเป็นกิมมิคที่ค่อนข้างดีครับ เดี๋ยวส่วนต่อไปครับทุกคนเรามาดูข้อมูลตัวโครงการกันสักเล็กน้อยครับย้ำอีกครั้งครับทุกคนนี่คือโครงการ The City จรัญ ปิ่นเกล้าครับถนนหน้าหมู่บ้านเนี่ยชื่อว่าแก้วเงินทองครับทุกคนทะลุได้ 2 เส้นทางนะครับทั้งตัวชิมพลีและก็เส้นบรมเลยครับรวมถึงสามารถไปยังพรานนกตัดใหม่แล้วก็ไปบางหว้าได้โดยประมาณ 15-20 นาทีนะครับด้านหน้าโครงการเนี่ยจะเป็นคลับเฮาส์นะครับชื่อว่า The Club ครับที่อยู่เชื่อมกับทางเข้าออกเลย เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ The City มานานมากๆแล้วด้วยนะครับด้านใน The Club นะครับก็จะมีครบเลยครับทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสนะครับ Co-working Space แล้วก็มี Theater Room ด้วย ขนาดเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับเพียงพอต่อลูกบ้านจำนวน 58 ยูนิตแน่นอนครับและนอกจากนี้นะครับตรงกลางโครงการยังมีสวนสาธารณะนะครับขนาดใหญ่อีกด้วย ออกแบบมาได้สวยและก็ร่มรื่นดีด้วยครับส่วนตัวบ้านนะครับที่เราเพิ่งพาทุกคนเข้าไปชมเมื่อสักครู่นะครับจะเป็น type ที่ใหญ่ที่สุดในโครงการนะครับชื่อว่า Augsburg ครับฟังก์ชันนะครับจะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นบวกห้องใต้หลังคานะครับที่ดินมาตรฐานนะครับ 123.5 ตารางวาครับพื้นที่ใช้สอยนะครับ580 ตารางเมตร ด้านในนะครับมี 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 3 ห้องพักผ่อน 1 ห้องพระ 1 ห้องแม่บ้านและ 4 ที่จอดรถครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับจะมีอีก 3 type ที่เหลือครับเดี๋ยวขึ้นข้อมูลให้ดูตามนี้เลยครับ และนี่ครับทุกคนคือทั้งหมดของรีวิวโครงการ The City จรัญ ปิ่นเกล้าครับใครที่ชอบโครงการนี้นะครับสามารถเดินทางมาที่โครงการเพื่อชมบ้านตัวอย่างและก็ตัวโครงการได้เลยนะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับเป็นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง CondoNewb ของเราด้วยนะครับคลิปนี้เป็นไปก่อนสวัสดีครับ